พี่แบร์ไม่ต้องใส่ไอ้นี่แล้วใช่ไหมคะตอนเนี้ย
เอาใส่แค่แบบป้องกันเผื่อแบบพลาด
อ๋อไอไอตัวนั้นคือตัว
เขาเรียกอะไรนะตัว
เออมันเป็นตัว support ป้องกันกระดูกฝ่ามือเฉยๆครับ
อ่า
ทีมงานทำมาให้ใส่
ไม่ไม่ใช่อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะว่าระหว่างซ้อมเผื่อแบบเกิดอุบัติเหตุขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ให้ให้ระวังไว้ก่อน
แล้วตอนเล่นจริง ตอนเล่นจริงต้องใส่ไหม
เอ่อตอนเล่นจริงตอนนี้ยังผมยังไม่แน่ใจครับว่าว่าว่าเขาจะสรุปกันยังไง
เริ่มแล้ว
อ่า
ครับผม
แต่ว่าก็อุ่นใจเนาะ
แต่ตอนตอนนี้คือระหว่างซ้อมเพราะด้วยความที่ว่าเราเพิ่งกลับมาใหม่เราก็เลยต้องใส่ป้องกันไว้ก่อนเผื่อผมอาจจะผิดพลาดหรือไม่ก็แบบใครสักคนผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตอนตอนนี้ทีมงานเหมือน safety เราขึ้นแบบสองสามเท่าสิบเท่าเลยอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
จริงๆเขาก็เขาก็ safety ทุกๆอย่างครับวิ่งเข้าหลังเวทีเนี่ยโดนแผลอะไรเขาก็จะรีบขนเกลือเบตาดีนอะไรมาให้ตลอดเลยกลัวว่าจะเป็นอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ใจหายแล้วหรือเปล่าใจหายแล้วหรือเปล่า เล่นไปมีกังวลมีพะวงไหมคะมันมันมีผลไหม
เออ
พอมันเคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วอ่ะ
ตอนเนี้ยครับ คือคุณหมอก็บอกว่าคือร่างกายหรือว่ามือเนี่ยมันกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับผมใช้งานได้ปกติแต่ถามว่าเอ่อก็ยังต้องระวังเรื่องของการกระแทกอย่างรุนแรงอยู่นะครับมือเหวี่ยงไปฟาดหรือมีของแข็งมากระแทกแรงๆเนี่ยคือไอ้แผลเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่หักแต่มันอาจจะเกิดแผลใหม่ขึ้นเข้าใจไหมฮะคือก็ก็ให้ระวังก็เป็นเป็นทางคุณหมอเนี่ยคอยเตือนแต่ถามว่าเรื่องของการกายภาพเนี่ยก็ยังต้องทำไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าในเรื่องของเอ็นมันยังมีส่วนหนึ่งที่มันยังเป็นพังผืดนะหลังจากการที่เราทำการผ่าตัดอะไรเงี้ยครับเพื่อให้มันกลับมาใช้งานได้สมบูรณ์แบบถามว่าเรื่องของอาการบวมเนี่ยประมาณสักหกเดือนก็จะหายเป็นปกติ
แต่อย่างซีนซีนฟันดาบซีนแอคชั่นเมื่อกี้ไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะ
ไม่ยั้งเลยนะไม่ยั้งเลยนะ
เท่าที่ดูอะ
ไม่ใช่คือคือเรื่องแรง Impact ที่มันเกิดขึ้นกับตัวของกระดูกอะไรเงี้ยครับมันมันมันไม่มีแล้วครับ
ครับ
การกำการใช้มือเนี่ยมันใช้งานได้ปกติแล้วอะไรเงี้ยแต่ถามว่าถ้าจะให้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเหมือนก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่ถามว่าการในการที่กลับมาเล่นละครเนี่ยมันสามารถทำได้แล้ว
ยังเก่ง
พี่น้องๆเราเขาเกรงใจไหมต้องแบบต้องยั้งมือต้อง
อย่างเมื่อกี้เก่งก็บอกว่าแบบมีเก่ง
เขาออมมือให้เราไหมคะ
พี่เก่งบอกว่าออมมือเหรอครับ
มีเก่ง
ใช่เขา
เออเขา
เออ
บอกเฮ้ยเขา
ออมมือ
เขา
เขา
เขายัง
สัมภาษณ์ว่าเขาออมมือ
กลัวแบบว่า
เขายังงึกงัก
พี่เก่งไม่นะครับอาจจะเพราะว่าก่อนหน้าที่จะโชว์ผู้พี่เราก็มีการซ้อมกัน
อ่า
อืม
นะครับประมาณสองรอบก่อนหน้าเพื่อทวนความจำอะไรเงี้ย
อ่า
คือจริงๆแล้วว่าลักษณะของการฟันเนี่ยเราฟันเฉือนปลายดาบเฉือนไปเฉือนมาเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้แบบกระแทกแล้วหยุด
อ่า
มันจะเฉือนเฉยๆก็จริงๆมันไม่มันดูแรงแต่ว่ามันจริงๆมันเบาครับ
มีแอบไปขอพรให้ทุกอย่างมันราบ
ณเดชน์ ราบรื่นไหมอ่ะ
รับเลย
มีไหมคะ
ต้องพึ่งอย่างอื่นบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างแล้ว
เออ
เออเดี๋ยวต้องขึ้นไปไหว้พ่อครู
อ่
อ่า
ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับ
า
ก็ขึ้นไปไหว้พ่อครูจริงๆทุกทุกครั้งก่อนเกือบทุกรอบก่อนโชว์อะครับถ้าถ้าไม่รีบหรือไม่อะไรเนี่ยก็จะเข้าไปนั่งสวดมนต์ไปไหว้กันจริงๆทุกคนนะฮะพี่แก้มพี่เก่งอะไรเงี้ยก็เข้าไปไหว้กันแต่รอบไหนเอ่อรีบๆหน่อยก็จะยืนข้างหน้าแล้วก็ <laughs> นะโมสามจบแล้วก็ ขอขอพรชัยอะไรเงี้ยเออให้แบบราบรื่นทุกๆอย่างในวันนี้อะไรเงี้ยครับ
แล้วตัวณเดชน์เองมีเคล็ดลับหรือมีเทคนิคอะไรของตัวเองส่วนตัวไหมคะในการที่จะแบบ save เล่นไป save ไปหรืออะไรเงี้ย
เอ่อผมว่าก็คงเรื่องของสติแหละครับว่าว่าระหว่างที่เรา เราทำการแสดงเนี่ยบางทีสนุกเกินไปมันเกินไปอะไรเงี้ยครับมันก็เกิดผลเสียได้ไม่ว่าแม้กระทั่งกับตัวเราเองหรือว่ากับคนที่เราเล่นด้วยนะครับผมแม้กระทั่งวิธีร้องวิธีการเล่นเองเนี่ยมันมันก็ต้องมีสติมีมีความพอเหมาะพอดีอยู่อะไรเงี้ยอินมากเกินไปก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมฮะเอ่อฟันดาบแรงเกินไปหรือว่ามันเกินไปหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องแบบอยู่บนความพอดีมีเอ่อมีสติให้มากๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอยู่บนเวทีอะไรก็เกิดขึ้นได้บางทีอยู่ดีลืมบท ร้องเอ่อลืมเนื้ออะไรเงี้ยใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งยังไม่เกิดนะครับอันนี้พูดไว้ก่อนแต่ว่าหมายถึงว่าจากประสบการณ์ที่ทุกคนเล่ามาให้ฟังอะไรเงี้ยครับหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุบนเวทีก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยครับก็เราก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด
สามเดือนสองเดือนไหมที่พักสองหรือสาม
สองเดือนครึ่งครับประมาณ
มันต่อติดได้เลยไหมคะพอมาเริ่มซ้อมเริ่มเล่นเริ่มอะไรเงี้ย
จริง ผมก็รู้สึกว่า
หรือต้องบูตเครื่องใหม่
มันยังอยู่มันยังอยู่ข้างในอยู่อะครับมันเหมือนคือด้วยความที่ว่าเราเราทำมันเกือบทุกวันอะเนาะสี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์เงี้ยครับกับการอยู่ในละครเวทีฟ้าจรดทรายเนี่ย มันค่อนข้างจะซึมเข้าไปใน ใน
ร่าง
ร่างกาย
เอ่อปลายประสาทเลยครับ
คือเรียกปุ๊บคุณชาลีฟมาเลย
บทนี่คือแบบผมไม่จับ
สิงร่างเลย
ไม่ไม่จับกระดาษมาอ่านเลยครับคือมันจำได้หมดเลยใช่แล้วก็
จริงว่า เรื่องเนื้อร้องเพลง
เนื้อร้องจำได้หมดใช่ครับ
อื ม
อาจจะเป็นเพราะว่า <laughs> รู้สึกผิดมั้ง
โอ้โห
<laughs> มันก็เลยแบบ แบบอยู่ข้างในเลยเฮ้ยเธอทำพลาดไม่ได้นะเธอต้องทำให้เต็มที่นะรอบนี้อะไรเงี้ย
เออ
อืม
เอออะไรเงี้ยก็ก็เต็มก็มันมันรู้สึกอย่างนั้นนะครับ
ก็คือดนตรีขึ้นปุ๊บชาลีฟมาเลยแล้วร้องเลยร้องได้เลย
องค์ลงเลย
ลองลองคือสบายครับแบบ
อ่
โอ้โ
จำ
า
ห
จำได้หมดจำได้หมดฟันดาบนี่วันนั้นทวนมาแค่แป๊บเดียวลืมนิดๆหน่อยๆแต่ว่าทุกอย่างมันยังอยู่ข้างในอยู่อะไรเงี้ย
เรียกว่าแฟน
ก็น่าไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับเออ
ๆแฟนๆหายห่วงแน่นอน
หายห่วงครับจริงๆทุกอย่างเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครับความสนุกความเอ่อ ทุกอย่างครับไม่ว่าฉากแอคชั่นหรือว่าจะเป็น ฉากรักฉากวิธีการร้องหรืออะไรก็ตามครับผมเรายังทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าคนดูที่ผ่านมาในรอบก่อนๆหรือว่ารอบใหม่ที่มันจะถึงเนี้ย ทุกคนจะได้รับความสนุกเหมือนกันหมดครับ
ตะกี้พี่
มีอะไรที่ปรับมีอะไรที่ปรับใหม่บ้างไหมคะพอแบบ
อ่าก็อย่างที่ทุกคนทราบดีก็มีพี่ชายชาตโยดมมาร่วมจอยใน cast ครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็อันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องได้มีการแบบเข้ามาจูนมาฝึกซ้อมกันกับพี่ชายใหม่อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ตะกี้พี่พี่กบแอบเปิดเผยความลับบอกว่าแถวข้างหน้าโดน
หมด
หมดก่อนอืม
จองหมดก่อนเลย
ซึ่ง
แถว
อ๋อจริง
แบบ
หลัง
นะ
อ่า
อีกซึ่งปกติมันจะแบบแถวหลังจะเต็มก่อน
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
ใช่เพราะว่าคนอยากมาดู
แถวแรกอ่ะแถวแรกก็คือเกลี้ยงก่อนเพื่อนเลยอย่างนี้
ซิกแพคณเดชน์อะไรแบบเนี้ย ใช
โอ่
ภูมิ้ใจไหมคะ
ภูมิใจครับผม นั่นนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า ว่าจะต้อง เอ่อควบคุมอาหารอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย คือครั้งที่แล้วอ่ะ คือผมเคยวัดอะครับว่าว่าเวลาฟันดาบอะครับสามซีนสั้นๆนะครับที่ซ้อมกันอยู่ในห้องนะครับมัน burn ไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย แคลอรี่นะครับในระยะเวลาแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอะไรเงี้ยครับ แล้วอยู่บนเวทีเราอยู่กันสองชั่วโมงอะครับฉะนั้นโหช่วงนั้นคือ กินอะไรก็ได้ไม่อ้วนเลยอะไรเงี้ย
เพราะมันเผาผลาญหมด
แต่พอมันหยุดไม่ได้ทำละครเวทีอะพี่มันอ้วนเร็วมากเลยนะครับผมคือแบบน้ำหนักมันขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้แบบกินด้วยมั้งพอกลับไปมันก็
อืม อ๋อ
เอ่อกินเนาะกินเยอะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาคุมอาหารกลับมาเตรียมร่างกายแล้วครับ
อืม
โอ้
ก็ก็คือเรียกได้ว่าบัตรหน้าโซเอาเพราะซิกแพคเราเลย
ไม่หรอกครับหลายคนก็คงคือเขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยจะได้ดูสีหน้าการแสดงใช่ไหมฮะแบบใกล้ชิดกับนักแสดงใช่ไหมครับ
อืม หรอ
ไม่นะ
แต่ถามว่า
แต่พี่กบบอกว่ามันมันผิดปกติในแบบในรูปแบบอื่นไงเออ
ในการขายแบบว่าเออใช
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
่
โอเค
เพราะ
ได้ครับจริงๆถ้าใครอยากจะเห็นนะครับผม ใครอยากจะเห็นหุ่นนะครับอยากจะเห็นซิกแพคอยากจะเห็นหน้าใกล้ๆ
เออ
ของนักแสดงทุกๆคนนะครับ เอ่อสามารถที่จะจับจองที่นั่งหน้าได้
<laughs> แต่ว่าแถวหลังเขาก็ยังเห็นนะ
ครับ เอาแถวหลังเห็นเห็นครับเห็น
แถวต้องเห็น
แถวหลังก็จะได้เห็นทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็เห็น production ทั้งหมดด้วย
เออ
ชั้นสองยิ่งเห็นนะฮะ
เออ
เห็นเยอะเลยอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เลยครับใครชอบแบบไหนครับผม
เล่นรอบสองยังเอ้ยกลับมาเล่นอีกรอบนึงยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ
อืม ไม่ไม่ตอนนี้ยังไม่ตื่นเต้นตอนนี้พูดได้ว่าไม่ตื่นเต้นแต่ว่าเมื่อถึงเวลาครับทุกๆรอบเลยครับครั้งที่แล้วก่อนการเล่นทุกๆรอบจะรู้สึกแบบตื่นเต้นมือเย็นใจสั่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตอนนี้รู้สึกว่า
อ่า
กลับมารอบนี้จะแบบ จะไม่กดดันตัวเองเท่ากับรอบแรกๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นงานใหม่ของเรามากๆเราก็จะรู้สึกว่าเรากดดันตัวเองค่อนข้างเยอะจากที่เราได้
อ่า
พักช่วงที่สองเดือนเนี่ยเราก็นั่งทบทวนหลายๆอย่าง รอบนี้ก็จะกลับมาจะ enjoy กับมันมากขึ้นนะฮะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจนะครับหมายถึงว่าตั้งใจแต่ว่าจะจะไม่กดดันตัวเองอะไรเงี้ยจะสนุกกับมันให้มากๆกว่านี้อะไรเงี้ย
จริงๆแล้วยังมีอะไรที่กังวลอีกไหมคะสำหรับการกลับมารอบนี้
ส่วนตัวผมไม่มีครับไม่มีเลยผมรู้สึกว่ากลับมารอบนี้มันเหมือน มันมันเหมือนไฟมันเยอะขึ้นกว่า
อ่า
กว่าผมว่ารอบแรกผมก็ไฟเยอะแล้วนะแต่ว่ารอบนี้มันมันรู้สึกว่าแบบเราต้อง
พลัง
ต้องแก้ไขสิ่งที่เราทำให้มันดีกว่านี้ให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่ะโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ